วันนี้พาไปดูข่าวการศึกษาที่จีนกันบ้าง เพราะที่ประเทศจีนได้มีการเตรียมป้องกันและยับยั้งภาวะสายตาสั้นในเด็กรุ่นใหม่ โดยเป็นความร่วมมือกันของกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานระดับชาติหลายสิบแห่ง และตั้งเป้าทำให้สำเร็จภายในปี 2025 ในการลดอัตราสายตาสั้นในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น พร้อมพัฒนาสุขภาพของการมองเห็น ซึ่งมีแนวทางเช่น ลดภาระทางวิชาการของนักเรียน ลดการใช้อุปกรณ์ดิจิทัล ทำกิจกรรมกลางแจ้ง การออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงทุกวัน ระหว่างและหลังเลิกเรียน รวมทั้งการตรวจสอบสายตาให้เด็กนักเรียนทุกคน เพื่อป้องกันปัญหาสายตาที่จะเกิดขึ้นได้ ขอบคุณข้อมูลจาก Website ซินหัวไทยด้วยนะครับ และก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องสายตาเนี่ยนับว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญของประเทศจีนเลย เพราะอย่างในปี 2020 ที่ผ่านมา องค์การอนามัยโลกได้คาดการณ์ว่าประเทศจีนจะมีคนสายตาสั้นเกิน 700 ล้านคน ซึ่งเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรทั้งประเทศจีน และอัตราของปัญหาสายตาของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือ 89.3% เลยทีเดียวครับ